เฮ้ย กลัว เฮ้ย ไททันวิปริต เฮ้ย มันบุกมาแล้ว โอ้ ไม่ใช่ครับ นี่คือ ยูทูบเบอร์สายสั่น นูลูกอีสานนะครับ บุกไปหาพี่วูดดี้ครับ แห่งช่องทัวร์ก๊าบๆ อ่า ก็เอาต้นบรอกโคลี่เนี่ย สดๆครับ จากดินเลยฮะ กินโชว์กับก๋วยเตี๋ยวนะฮะ กินได้สกปรกเหมือนเดิมครับ ก็ <laughs> เป็นแนวแกนะ อย่าไปว่าอะไรแกเลย เออ กูก็ว่าไปแล้วเมื่อกี้ คือแกก็ยังเดินหน้าทำคอนเทนต์แนวนี้ต่อไปเรื่อยๆเนาะ วันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่มาเยี่ยมพี่วูดดี้ในการ on tour นะ เออ แล้วก็มาพร้อมกับลุงเด่นด้วยนะ
เอาไว้นี่ได้
คือลูกอีสานเนี่ยกับลุงเด่นเป็นสองช่องยูทูบเบอร์ชื่อดัง แล้วก็ไปหาพี่วูดดี้ทัวร์ก๊าบๆ อ่า ขาดพี่บาสนะ พี่บาสน่าจะติดธุระ ก็เฮฮากันไปครับ สนุกสนานกันไปในบรรยากาศของยูทูบเบอร์สายเล่นกินเที่ยว นี่นะครับ แกก็สอนลุงเด่นกินแบบลูกอีสานด้วยนะฮะ ลุงเด่นก็ติดโรคไปเรียบร้อยครับ
เอากัดคนละทาง
จัด
หนึ่งสอง
จัดกินเลยป่ะ
มาสังสรรค์กันให้แฟนคลับได้หายคิดถึงนะครับ วันนี้ก็เลยมีคลิปของนูเนี่ยที่กินก๋วยเตี๋ยวกับต้นบรอกโคลี่ครับ นับวันยิ่งพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ การทำคอนเทนต์ของเขาชายคนนี้ติดตามมันต่อไปนะครับ ใครเป็นแฟนคลับของธนูแจ๊บมาก แจ๊บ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 ก็มาคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้ครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
โอ้เว้ยเมนูพี่ลืมบอกว่ายังไม่ได้ล้าง <laughs> แต่ไม่เป็นไรผักปลอดสาร
ผักพี่วูดดี้ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ปลอดสารปลอดสารอาหาร โอ้ยเส้นก๋วยเตี๋ยวไปกินได้เลย
จับปุ๋ยต่อเลย ขอโทษที่จกปกหน่อย จับมากครับ
ที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับ ข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชมทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe